เอาอีนั่นมาไว้ที่นี่ แล้วเอาอีนี่ไปไว้ที่ไหนเล่า
ว้าย
ก็ไว้ที่เก่าสิจ๊ะ นี่ไม่ได้เอาไปไหนซะหน่อย
จริง
เอาไว้ที่เก่าเลย
ใครอะเพคะ
ใครอ่ะ
ไม่มีอะไรจ้ะเพียงแค่คนรู้จัก
แล้วเขามาหวีดไว้ได้ไง
หัวใจละทนกดเก็บมันปวดเจ็บเสียจริง
เชียงสบู
นี่
กลับไปก่อน
เหมือนถูกศอกนกนี่เฮ้ย
เธอเป็นใคร
เหมือนมวยถูกชิงตำแหน่ง
เดี๋ยวนี้นะ
มายืนพนอพนาวอยู่กับอีข้าวนอกกาย
เชียงสบู
ทำไมพี่ไม่ มาหา
ทำไมพูดจาแบบนี้
จึงปล่อยให้หน้าน้องแห้ง พอยอดชาย ควายเหล็ก
โอ้ยเป็นควายเลย
ไม่เลือกนาเล็กนาน้อยเห็นนาใครใหญ่ก็ไทยเสียบ่อย
หมายความว่ายังไง เดี๋ยวนี้นะ
รู้ไหมน้องคอยส่วนแบ่ง มาแอบไทย ชายเดียวไม่เลือกไฟเขียวไฟแดง
เชียงสบู
ผมฉันไม่ยอม
ระวังตัวนะเพคะองค์หญิง
ว่าแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ อย่านะ อย่านะ อย่ามาหมูนะ
ปอย
เดี๋ยวมา นี่
ขอบคุณครับ
ว่าเหรอ เนี่ยสักครู่นะคะ
มานะ มานี่ใจที่รัก
อุ้ย
รับรางวัล
นะคะที่รักขอบคุณนะคะ
ที่รักอะไร ใช่เหรอ นี่กูมันนะ
พยา
กลับไปก่อนเชียงสบู
ไม่
บุรุษ
ยังไงก็ไม่กลับ
สุดที่รัก
หวานเจี๊ยบ เชียงสบู
ทำไมอ่ะ
อะไร
ทำไมอะทำไมต้องทำแบบนี้อะลืมหาเท่าทีแล้วเหรอ
ดู เฮ้ย อะไรฮะ
เขาลืมหาเท่าทีแล้วเหรอ
หมายความว่าไง
นามสกุลฉันไง
อ๋อ
นามสกุลเขาจ้ะ
เชียงสาบู
ก็แค่นามสกุลนะจ๊ะไม่มีอะไรหรอก
จริงนะเบคะ
หลอกเนาะหลอกใช่ไหม
ขอเปรียบพี่เป็นนางไทยนา
มานี่เลย
ทำไมพี่ไม่
เชียงสบู
ไม่
กลับไปหา ถึงปล่อยให้นา
เป็นคู่มั่นนะ
เขาแห้ง ที่ปล่อยให้นาเขาแห้งหรือว่าพี่แกล้งไม่ไปหา ถึงปล่อยให้แห้งขึ้นรา
จะมากเกินไปแล้ว
ให้กลายเป็นนาหน้าแล้ง
นี่
สำหรับคนควายอยุธยา
ทำไม แล้วไง
เขาชอบที่นาผืนใหญ่
เฮ้ยแหม ทำเป็นพูด
ทำไม
มั่นใจขนาดไหนฮะว่าตัวเองผืนใหญ่อะ
เขาเรียกว่าซ่อนรูป
โอ้โหซ่อนรูป
มา
ซ่อนรูปหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแล้วนะ
เพราะไทยสนุกไทยถูกใจ
ไปก่อนเชียงสบู
เมื่อคืนยังไไ
เออ
ไม่
เกือบแกง
ฉันไม่ยอม
เลยปล่อยให้ไทยตั้งหลายรอบ
พอแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่แบงค์เขาชอบ ออกแรง
อายเขา
เดี๋ยวนี้ ทำไม เดี๋ยวโดนตบหรอก หมายความว่ายังไงสุริยะอะไรฉัน
อธิบายมาแล้วนะเบค่ะ เจ้าพี่
บอกเหตุผลมาเดี๋ยวนี้
น้องจงหยุดพูดเล่นมาเห็น พี่เป็น ควายเหล็ก แม่นาใหญ่
เอ๊ะทางนี้
นาเล็ก
ไม่ใช่
ฮะ
ทางนี้นี่ต้องนาใหญ่สิอันเนี้ยเล็กเขายังเด็กอยู่
แหม เด็กอยู่แต่ก็สดก็ใหม่ไหม
รู้อีก
ใช
ฮะ
่
นี่ฉันก็สดใหม่เหมือนกันเลยเว้ย
เขาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
เด็กอะใหญ่ๆก็มีนะบอกให้โตแล้วนิดเดียวยังมีเยอะแยะ
โอ้โห ถ้าเป็นพูด
มันกูเนี่ย
อย่า
แม่นา ใหญ่
ดีมาก
นาเล็ก
แม่ดูสิ
มาพูดเบรกรุนแร
ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
ง แม่นา เล็ก
เอ้ยโอ้ย
นาใหญ่
บอกว่าใหญ่
จะ พอให้สัญญา จะไถเร็ว หรือไถช้า
สุริยะราชัน
ก็อย่า
ไม่
ว่าแช่ง
ทำไมอ่ะ
ถ้านาใคร ใหญ่แปลกศรรามไทย
โอ้โห
แหลก ทุกแปลง
แหลกเหรอแหลกเหรอเราไปแหลกกัน
อ้า
เชงสมบู
ว
หยุดนะ พี่บอกให้หยุดเชงสมบู
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อย่าทำแบบนี้ นี่
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันหนีไปไหน
เชงสมบู หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับพี่น้อง เราเลิกกันตอนดีเราเลิกกันตอนประกาศเลิก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ยังไม่ประกาศเลิกก็ยังเล่นกันต่อ อ้าว
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
อยู่เดี๋ยวนี้นะเชงสมบู
ช่วยด้วย แกจะพี่นั่นเหรอ
เฮ้
แกได้ตายนะ
ย จึ๊ด จึ๊ด แหมมีภาพสโลว์แบบภาพยนตร์ด้วย
ตายแน่
อีนี่ตั้งใจกะจะตบน้องบอยให้สลบ
จันจีลา
เอา
แน่
แล้วครับ
นอน
และแล้วน้องแบงค์จะมาห้ามทันหรือไม่
หยุดนะ
และแล้
เชงสมบู
ว หมดเวลาทำการแสดง กราบขอบคุณเจ้าภาพครับ